น้อยไปนอน สวัสดีจ้า คุณพรชัย คุณยายหนูคูณสวัสดีนะคะ คุณพรชัย หน่อย ไม่นาน แต่ก็เปิดตาทิ้งไว้ ลงแล้วขอบคุณมากนะคะ ที่มาแวะมาทักทายป้าพิษนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ช่วงบ่ายผ่านแล้วก็ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่ผ่านหน้าบ้าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโอ้ถั่วฝักยาวคุณยายเป็นแต่ประตำแซ่บ สวัสดีนะคะดาชีบอยขอบคุณนะคะ กับคุณยายหนูคูณขอบคุณค่ะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อน ขอบคุณมากค่ะ ป้าพี่ก็จะไลฟ์สักแป๊บหนึ่ง ขอบคุณคุณยายหนูคูณ ขอบคุณ ลูกสาวคนเมืองยศ ขอบคุณคุณพี่กุลชัยศรีทา ครับดาชีบอกทักทายขอบคุณมากค่ะ คุณดาชี ขอบคุณนะคะ ไปก็เห็นแต่น้องแมวนั่งเต็มบ้านอยู่พ่อ คุณยายหนูคูณก็มานั่งเป็นเพื่อน ขอบคุณคุณพรชัยมากนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ พักผ่อนไปเลยจ้า ช่องเพจเสื้อส้มนะคะ พี่พลเดชนะคะ คุณยายขอบคุณมากไม่เป็นไรไปพักเลย ไปพักโทรศัพท์พักเน็ตพัก หุ่นยนต์ของคุณยายด้วย นั่งดู คลิป กินยำเนี่ยผักไหม กับน้ำสลัดกับน้ำอันยำเขาไม่แซ่บแซ่บคุณยายเฮ็ดรสดีขนาดเลย เข้มข้น บักถั่วฝักยาวบ่ ใช่ถั่ว จุกคือกันนะ ป้าพิษยังอิ่มอยู่เลย นึกว่าไม่ขึ้น นึกว่าไม่ขึ้น โฆษณาเข้า แล้วก็ค่อยขึ้น ดาวเสด็จขึ้นแล้วนะ มาแล้วขึ้นแล้ว กำลังคุยกับแกอยู่เนี่ย ลา ยายขึ้น เช้ามืดน่ะเราก็ตื่นไม่ทันเนาะ ไปดูย้อนหลังให้แกเช้ามืดไปคอมเมนต์ให้แกทิ้งไว้ให้แกหน่อย กว่าเยอะกว่าเดิมขึ้นมาหน่อย สวัสดีค่ะคุณดาชี สวัสดีครับคุณดาชีบอกทักทายขอบคุณมากค่ะคุณดาชี ขอบคุณนะคะ ไปก็เห็นแต่น้องแมวนั่งเต็มบ้านอยู่พ่อ ป้าพิษก็กลับจากโรงพยาบาล ยืนยันตัวตนนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วย ทิ้งคลิปทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยก็ได้นะคะป้าจะได้ไปเยี่ยมกันบ่อยๆไปมาขอบคุณคุณยายหนูกูล ขอบคุณ ลูกสาวคนเมืองยศขอบคุณคุณพี่กุลชัยศรีธา ดก เป็นดอกไปซะ ถ้าพิมพ์เยี่ยมคนนู้นคนนี้แหละ เยี่ยมคนนั้นทีคนนี้ทีใครเปิดไฟแดงวิ่งผ่าน <laughs> วิ่งผ่านขึ้นไปหน่อยไม่ใช่ผ่านหน้าบ้านเมื่อเช้าก็ไปดักรอเพื่อนเมื่อวานไม่ได้รอยุ่งวันนี้ไปดัก จับเพื่อน หลายบ้านเลยไปหาคุณยาย ก็ต้องพา เด็กน้อยไปนอนสวัสดีจ้าคุณพรชัยคุณยายหนูคูณสวัสดีนะคะคุณพรชัย ลงแล้วขอบคุณมากนะคะที่มาแวะมาทักทาย ป้าพิษนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ช่วงบ่ายลาตีสวัสดีนะคะ คุณอัมพานโสภาสวัสดีค่ะ คุณยายหนูกูลก็มานั่งเป็นเพื่อนขอบคุณคุณพรชัยมากนะคะ ไม่เป็นไรนะคะพักผ่อนไปเลยจ้า คอมเมนต์กลางวันไปเลยอัดไปให้ <laughs> แล้วกลางคืนเผื่อมีเวลานะแป๊บเดียวเหมือนเมื่อคืนอะแวะแป๊บเดียวมาเมื่อเช้าก็ไปดักรอเพื่อนเมื่อวานไม่ได้รอยุ่งวันนี้ไปดัก จับเพื่อน หลายบ้านเลยไปหาแล้ว โอ้เท้าไปโดนอะไรเนาะเป็นเจ็บๆสวัสดีค่ะป้า อันมาไลฟ์ยืนยันตัวตน เช้าก็ไม่รู้ช่วงสายๆหน่อยคงจะมี ป้าพิษก็ไปดูไปไล่ดูไปขึ้นไปตั้งแต่คอมเมนต์แรกไล่แรกทักทายวันนี้ป้ามายืนยันตัวตนที่เฟซ ไม่ได้ยืนยันนานก็มายืนยันสักหน่อยครึ่งค่อนชั่วโมงเพราะว่าเพื่อนๆเดี๋ยวจะว่าหายไป มาถึง คุณนะคะขอบคุณ ที่มาส่งพลังบวก ป้าพิษก็กำลังไลฟ์ยืนยันตัวตนอยู่ เดี๋ยวก็จะเนื้อผ่อนคลายกล้ามเนื้อตรงเข่าเส้นเอ็นอะไรมันจะนวดสบายแล้วเขาก็ช่วยนวดด้วยอย่างเงี้ย สบายก็เลยไป สุขสันต์วัน สวัสดีค่ะคุณยายลำดวนพุ่มประสบสวัสดีนะ ให้เป็นตามธรรมชาติไป เยี่ยมบ้านนู้นบ้านนี้ก็ไล่ไปเห็นเพื่อนไล่คอมเมนต์เข้าไปเลยถ่ายทอดสดอยู่เหรอคะ มาถึง ยินดีนะคะขอบคุณป้าพิษก็ยินดีเหมือนกันแหละทางนี้ก็ไปเยี่ยมคุณยายแต่ละคนเอาร้อนๆมาประคบแล้วก็มาเอาผ้ามาปล่อยคลื่นกระแสไฟฟ้าเอาผ้าที่มีน้ำชื้นๆบางๆเป็นแผ่นเล็กๆเอามาใส่ปล่อยกระแสดีค่ะสวัสดีครับ ขอบคุณมากค่ะที่มาแวะทักทาย มาเยี่ยมมาเยือนมา นี้เราก็ไปชะลอเข่าเสื่อมกินยาชะลอเข่าเสื่อมอยู่แล้วแล้วก็ไปนวดกายภาพบำบัด นวดทุก ยืนยันตัวตนนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วย ทิ้งคลิปทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยก็ได้นะคะป้าจะได้ไปเยี่ยมกันบ่อยๆไปมา โปรดิวเซอร์ สวัสดีจ้า ม่วงอะไรคะดก ไม่ได้ขึ้นนานเพื่อนๆจะหายซะก่อน <laughs> ก็เลยมายืนยันตัวตนนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณเลย ที่ คุณดาวสวัยขึ้นแล้วโอ้ยดาวเสด็จขึ้นแล้ว คุณยายหนูกูลไปแล้วแกบอกสัญญาณไม่ดีบอกให้ไปพักโทรศัพท์สักแป๊บหนึ่งเข้าออกหลายรอบแล้วไม่เป็นไรค่ะเคได้แล้ว เข้าออกหลายเลยถึงจะเห็นคอมเมนต์ขอบคุณมากนะคะปักยาวไหมคุณยาย มันยังเล็กอยู่เนาะ คุณโคทาวโกตาวโกตาวนี่ จะไปรวมของพรุ่งนี้ เนื้อผ่อนคลายกล้ามเนื้อตรงเข่าเส้นเอ็นอะไรมันจะนวดสบายแล้วเขาก็ช่วยนวดด้วยอย่างเงี้ย สบายก็เลยไป สุขสันต์วันลงห้องน้ำแย่เลยอายุมากแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลไว้ พอถึงเวลามากๆ